สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Home Sweet Home นะครับ เกมผีฝีมือคนไทย เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ คงได้เห็นหรือได้เล่น demo ของเกมนี้กันไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูกันว่าความลับข้อมูลหรือ Easter egg ต่างๆ ภายในเกมมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะครับ ภายในเกมเราจะพบหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เท่าที่เห็นจะพบอยู่ 2 จุดนะครับ ชื่อหนังสือว่าภารกิจปริศนา ซึ่งเป็นหนังสือนิยายสืบคดีฆาตกรรมที่มีอยู่จริงนะครับ ซึ่งเรื่องราวในหนังสือจะเป็นการสืบหาฆาตกรของคดีฆาตกรรมผู้หญิงสาวคนหนึ่ง โดยจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่หลายคนในหนังสือนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องสืบหาไปพร้อมๆ กับเนื้อเรื่องในหนังสือนะครับ และเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจของเนื้อเรื่องที่เอามาทำในตัวเกม เพราะเนื้อเรื่องในตัวเกมนะครับ จะเกี่ยวข้องกับคดีผู้หญิงสูญหาย ซึ่งเชื่อว่าถูกฆาตกรรมไปแล้ว และอาจจะมีการเล่นคุณไสยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันที่2นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีเพื่อนๆทราบกันบ้างแล้ว ในฉากที่มีเสียงบทสวดของพระดังขึ้นมาเองจากวิทยุนะครับ บทสวดของพระที่ดังขึ้นมานั้น เป็นบทสวดกุศลธรรมานะครับ ซึ่งเป็นบทสวดพระอภิธรรมในงานศพครับ อันที่ 3 ครับ ภายในเกมเราจะพบโปสเตอร์อยู่ 2 ใบนะครับ ซึ่งโปสเตอร์มีชื่อว่า Number 5 โดยทั้งชื่อและภาพจากในโปสเตอร์นี้ เป็นหนึ่งในโปรเจกต์เกมจากบริษัทเดียวกันกับที่พัฒนาเกม Home Sweet Home ครับ เอาละครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ มันยังเป็น demo อยู่ ก็คงยังไม่มีข้อมูลอะไรให้ค้นหากันมากนัก แต่ก็มีบางอย่างนะครับที่พบเจอแต่ก็ยังหาที่มาที่ไปไม่ได้ อย่างเช่นอันนี้ครับ โปสเตอร์วงซาวครบรอบ 80 ปี ถ้าให้ผมเดานะครับ ก็น่าจะเป็นหน้าตาของทีมงานที่พัฒนาเกมนี้ หรืออย่างด้านหลังของหนังสือพิมพ์คดีฆาตกรรมนะครับ ก็น่าจะเป็นรูปบางส่วนของทีมงานที่นำมาลงล้อเลียนกัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าใครทราบข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และอันสุดท้ายที่เจอนะครับ จริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรหรอกครับ ผมเจอว่าหลอดไฟหลอดนี้ ถ้าชนแล้วมันจะแกว่งไม่หยุดครับ ครับผมก็ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมไป follow ที่ Twitch ที่ลิงก์ที่ description ด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามพูดคุย คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ